สำหรับแพทเทิร์นโครเชต์ลายต่อไปนะจ๊ะ ที่พี่อ้อจะสาธิตให้ทุกท่านได้รับชมกัน ลักษณะก็จะเป็นดอกไม้ 8 กลีบแบบนี้นะ ด้านหลังและด้านหน้าก็จะออกมาเหมือนกัน ลายนี้ถักไม่ยากนะ พี่ๆน้องๆมือใหม่ๆ สามารถถักตามได้นะจ๊ะ แล้วก็สามารถที่จะปรับเป็นชิ้นงานได้หลายแบบ ไม่ว่าจะเป็นที่ รองแก้ว แก้วน้ำ แก้วกาแฟ หรือถักขยายเป็นชิ้นงานผืนใหญ่ๆ ก็เป็นที่รองจานได้ แต่สำหรับพี่น้องท่านใดที่จะต่อเป็นเสื้อก็สามารถต่อแบบนี้ได้นะ ต่อ2กลีบนะจ๊ะ ส่วนคลิปนี้นะ อุปกรณ์ที่พี่อ้อใช้ในการสาธิต พี่อ้อใช้ไหม Summer Soft นะ ขนาดเส้น 18 ตัวนี้เป็นอะคริลิก 100% แล้วก็พี่อ้อเลือกใช้เข็มโครเชต์ 1.0 มิล ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับลักษณะงานของทุกท่านเองนะ ลองเลือกใช้ชนิดและประเภทของไหมให้เหมาะสมแล้วกันนะ แล้วก็ปรับเปลี่ยนเข็มโครเชต์ให้ได้ขนาดตามที่เราสะดวกนะจ๊ะ พร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือถักพร้อมๆกันเลยจ้า สำหรับแพทเทิร์นลายนี้นะ พี่อ้อก็จะขึ้นต้นโดยวิธีการถักแบบ magic ring ดึงไหมออกมาแบบนี้นะ แล้วก็ปลดออกจากนิ้ว ถักโซ่5 1 2 3 4 5 ถัก double crochet หรือว่าพอ1คอ1ครั้ง คั่นด้วยโซ่2ถักพอ1คออีก1ครั้ง โซ่2พอ1คอ เราจะถักแบบนี้นะทั้งหมด7ครั้ง 1 2 3 4แล้วนะ ครั้งที่5โซ่2พอ1คอ ครั้งที่6โซ่2แล้วก็พอ1คอหรือ double crochet นั่นเอง โซ่2 1 2 3 4 5 6 7พอได้แบบนี้แล้วเราก็ดึงปลายไหมให้กระชับ ได้แบบนี้นะ จบด้วยโซ่2นับโซ่มา1 2 3หลักที่3แล้วก็เลื่อนห่วงออกมา ถักโซ่3 1 2 3ถัก double crochet ลงในหลักเดิมนี่นะ1ครั้ง คั่นด้วยโซ่5ถัก double crochet ในหลักถัดไป ถัก2ครั้งลงในหลักเดียวกัน1 2 3 4 5หลักถัดไปถักเหมือนเดิม double crochet 2ครั้งลงในหลักเดียวกัน ขอโทษจ้ะ1แล้วนะ2ถักเหมือนเดิมนะถักจนจบแถว แถวนี้พี่อ้อจะจบด้วยโซ่5นะแล้วก็เลื่อนห่วงโซ่หลักที่3หลักที่เราขึ้นต้นอ่ะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้นะ แถวต่อไปถักโซ่3แล้วก็ถัก double crochet 1หลัก ถักโซ่3โซ่3แล้วนะต่อไป1 2 3ถัก double crochet หลักที่3 1 2 3ต่อด้วยโซ่3ถัก double crochet 2หลัก ก็จะได้ออกมาแบบนี้นะ1 2 3แล้วก็1 2นับมาโซ่หลักที่3นะ ถัก double crochet ลงไป1 2 3ต่อด้วยโซ่3ถัก double crochet 2หลักถัดไป ถัก double crochet 2หลัก1 2 3แถวนี้ลักษณะของลายที่ได้จะออกมาแบบนี้นะเดี๋ยวเราถักต่อจนจบแถว แถวนี้พี่อ้อจะจบด้วยโซ่3แล้วก็เลื่อนห่วงโซ่หลักที่3หลักที่เราขึ้นต้นนะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้ แถวต่อไปขึ้นด้วยโซ่3ถัก double crochet 1ครั้งหรือว่า1หลัก1 2 3ต่อด้วยโซ่3ถัก double crochet ในหลักเดียวกัน3ครั้ง1 2 3ต่อด้วยโซ่3ถัก double crochet 2หลัก โซ่3ถัก double crochet 3ครั้งลงในหลักเดียวกัน โซ่3แล้วก็ถัก double crochet 2หลัก 1 2 3แถวนี้ลายที่ได้จะออกมาเป็นแบบนี้นะเราก็จะถักวนไปจนจบแถว แถวนี้พี่อ้อก็จบด้วยโซ่3นะ แล้วก็เลื่อนห่วงโซ่หลักที่3หลักที่เราขึ้นต้นนะจ๊ะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้นะ แถวต่อไปถักโซ่3แล้วก็ถัก double crochet 1ครั้งหรือว่า1หลักนั่นเอง ต่อด้วยโซ่4ถัก double crochet หลักแรกให้ตรงกับหลักของแถวที่ผ่านมา หลักถัดไป คือหลักกลางเนี่ยเราจะถัก double crochet 2ครั้งลงในหลักเดียวกัน แล้วก็อีก1หลักก็ถัก1ครั้งเราจะได้ทั้งหมด4หลักด้วยกันนะ1 2 3 4ถักโซ่4แล้วก็ถัก double crochet 2หลัก1 2 3 4โซ่4ถัก double crochet ทั้งหมด4หลักโดยหลักแรก ถัก1ครั้งหลักที่2ถัก double crochet ลงไป2ครั้งในหลักเดียวกัน แล้วก็หลักที่3ถัก double crochet 1หลัก1 2 3 4ถัก double crochet 2หลัก1 2 3 4 2ช่วงจะเป็นแบบนี้นะที่เหลือก็ถักต่อถักซ้ำเหมือนเดิมทุกอย่างเลย แถวนี้พี่อ้อก็จะจบด้วยโซ่4นะ แล้วก็เลื่อนห่วงโซ่หลักที่3เนี่ยหลักที่เราขึ้นต้น เลื่อนห่วงมาแล้วนะ แถวต่อไปพี่อ้อถักโซ่1แล้วก็ถัก single crochet 1ครั้ง หลังจากนั้นถักโซ่7 แล้วก็ถัก double crochet 4ครั้ง 1 2 3 4 เหลือห่วงอยู่บนมือทั้งหมด5ห่วงเราก็ดึงไหมผ่านมาทั้งหมดเลย ก็จะได้แบบนี้ ถักโซ่7ถัก single crochet 2ครั้ง ต่อด้วยโซ่7ถัก double crochet 4หลักรวบพร้อมกัน 2แล้วนะจ๊ะ 3 4 เหลือ5ห่วงแบบนี้นะ ดึงไหมผ่านออกมาทั้งหมดเลย 1 2 3 4 5 6 7 ต่อด้วยโซ่7แล้วก็ถัก single crochet 2ครั้ง หรือ2หลักนั่นเอง ลายที่ได้ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ เดี๋ยวทุกคน ถักต่อกัน พี่อ้อถักมาถึงแถวสุดท้ายแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาถัก แถวสุดท้ายกันนะ แถวนี้พี่อ้อก็จะจบด้วยโซ่7แล้วก็เลื่อนห่วงโซ่หลักแรกที่เราขึ้นต้น ก็จะได้แบบนี้นะ สำหรับแถวสุดท้ายเนี่ยเราจะถักด้วย single crochet นะ พี่อ้อขึ้นโซ่1ก่อน หลังจากนั้นก็จะถัก single crochet ในช่องนี้นะ ถักทั้งหมด10ครั้งนะจ๊ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 ถักโซ่4แล้วก็เลื่อนห่วงที่หลักนี้ ต่อด้วย single crochet 10ครั้ง 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แล้วก็เลื่อนห่วงออกมาแบบนี้นะ ต่อด้วย single crochet 10 ครั้ง สำหรับกลีบที่2นะ 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 โซ่ 4 เลื่อนห่วงเป็นปุ่มเล็กๆ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 แล้วก็เลื่อนห่วง ตรงรอยเชื่อมต่อ พี่อ้อถักมา2กลีบแล้วนะ แถวนี้ก็ถักไม่ยากนะ ถักด้วย single crochet 10 ครั้ง แล้วก็ถักโซ่4เลื่อนห่วง หลังจากนั้นเราก็จะถัก single crochet ย้อนกลับมาอีกข้างหนึ่ง 10 ครั้งเหมือนกัน ตรงรอยเชื่อมต่อตรงจุดกลางระหว่างกลีบเนี่ย เราเลื่อนห่วงออกมา1ครั้ง หลังจากนั้นเราก็จะถักกลีบต่อไป ถักเหมือนเดิมทุกอย่างเลย พี่อ้อถักมา2กลีบ เหลืออีก6กลีบ เดี๋ยวทุกคนถักต่อ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันอีกครั้งนะจ๊ะ พี่อ้อถักมาจนถึงกลีบสุดท้ายแล้วนะ 5แล้วนะ 6 7 8 9 10 จบด้วยการเลื่อนห่วงนะ โซ่หลักแรกที่เราขึ้นต้น ล็อกด้วยโซ่1แล้วก็ตัดไหมออก พี่อ้อเก็บปลายไหมไว้ด้านหลังชิ้นงานเรียบร้อยแล้วนะ นี่เป็นส่วนด้านหลังนะ ด้านหน้าก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้นะ วัดจากปุ่ม ผ่านศูนย์กลางมาเลยนะ ประมาณ 9 เซนครึ่ง เดี๋ยวลองดูอีกที น่าจะประมาณนี้แหละ ใช่จ้ะ ประมาณ 9 เซนครึ่งนะ ดอกก็ค่อนข้างใหญ่อยู่ ดอกที่ถักเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะออกมาลักษณะนี้นะ ดอกนี้ถักง่ายแล้วก็ถักเร็วเหมาะสำหรับพี่ๆน้องๆมือใหม่ๆ ทุกๆท่านนะ แต่ว่าคลิปนี้พี่อ้อไม่ได้สาธิตวิธีการต่อดอก จริงๆแล้ววิธีการต่อดอก 8 กลีบเนี่ยต่อไม่ยากนะ เวลาเราต่อเราก็จะต่อ 2 มุมหรือว่า 2 กลีบแบบนี้นะ แล้วกรณีที่เราจะต่อดอกถัดไปเราก็จะต่อ 2 มุมหรือ 2 กลีบแบบนี้ แล้วก็ 2 กลีบแบบนี้นะ แล้วก็จะมี จุดช่วงกลางเนี่ยเขาจะค่อนข้างกว้าง เราสามารถถักดอกอื่นๆเติมเข้าไปได้นะ ก็ลองนำไปปรับใช้กันนะ พี่อ้อขอขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกท่านนะจ๊ะ ที่แวะมาเยี่ยมชมแล้วก็ติดตามให้กำลังใจกันมาโดยตลอดนะ สำหรับพี่ๆน้องๆหลายๆท่านที่เพิ่งเข้ามารับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะ หลังจากชมคลิปนี้จบแล้วเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมช่วยกดติดตาม กดไลค์ แล้วก็กดแชร์แบ่งปันคลิปนี้ไปให้เพื่อนๆเราด้วยนะ แล้วเจอกันคลิปถัดไปนะจ๊ะ สวัสดีจ้า